จากหลักสิบล้านก็ไปสู่ร้อยล้าน จากปีที่แล้วจบที่ สามร้อยหกสิบ ล้าน ปีนี้จะทะลุเกิน ห้าร้อย ล้านค่ะ
นักธุรกิจสาวคุณเอ๋ดาเรศ พัฒนรัตน์เจริญ กรรมการผู้จัดการบริษัท เทลทูเทล กับ Life Lesson การบริหารธุรกิจที่พาไปแตะระดับร้อยล้าน
เราก็เป็นช่องทางในแง่ของการ service telesales เป็นการเพิ่มการขายให้กับลูกค้าก็คือ เทล ทู เทล ที วี Shopping
ทำไมเขาต้องมาใช้บริการของพี่เอ๋
มันยังไม่มีที่สิ้นสุดและทุกความสำเร็จมีเรื่องเล่าเสมอ
ไม่ได้มายืนจุดนี้ง่ายๆเลยเหมือนกัน
ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้ นั่นคือ
แรงบันดาลใจจากประสบการณ์จริงที่เธอต้องฝ่าวิกฤตแห่งความสูญเสียคนที่รัก
เขาก็ มีภาวะแทรกซ้อนในช่วงที่สอดท่อช่วยหายใจ นะคะ ก็จน ทำให้เขา เสียชีวิต เขามักจะบอกเราเสมอค่ะว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขอให้เขารับไว้คนเดียว
แล้วโชคชะตาก็ยังให้บททดสอบชีวิตที่เรียกว่า
เมื่อปีที่แล้วพี่ตรวจพบว่าพี่เป็นมะเร็ง ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราต้องทำวันนี้ให้เป็นเหมือนวันสุดท้ายที่เราจะมีชีวิตอยู่
Life Lesson บทเรียนเปลี่ยนชีวิตกับโตโต้
เทลทูเทลทีวีช้อปปิ้งเติมความสุขทุกการช็อป
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LessonB นะครับผมโตโต้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับหลังจากที่ดูคลิปของเราจบแล้วถ้าหากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ของเราเราอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกด subscribe ช่องของเรานะครับทุกๆพลังใจและการกด subscribe ของเพื่อนๆนั้นจะเป็นพลังและทำให้เราได้รู้ว่าคอนเทนต์ของเรานั้นมีผู้ตอบรับมากน้อยเพียงไหนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เอ๋ดาเรศนะครับวันนี้ยินดีมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ
ค่ะ
Life Lesson บทเรียนเปลี่ยนชีวิตของเรานะครับแนะนำหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยพี่เอ๋ทำธุรกิจอะไรอยู่
ค่ะ สำหรับบริษัท เทล ทู เทล นะคะ เราดำเนินธุรกิจทางด้าน Outsource Contact Center มายาวนานกว่า สิบห้า ปีนะคะ ก็จะมีลูกค้ากลุ่มองค์กร กลุ่มบริษัทต่างๆ ที่ใช้บริการอยู่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ สอง ปีที่แล้ว เราก็ได้ก่อตั้งอีกยูนิตหนึ่งขึ้นมา ก็คือเทล
อืม
ทู เทล ที วี Shopping
อืม
นะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางทีวีดิจิทัลในรายการที่เป็นรายการทอล์กขายสินค้า
อืม
ก็จะมีแทบทุกช่องเลยนะคะ ซึ่งจุดนี้เองก็เป็นจุดที่ทำให้ เทล ทู เทล มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรายได้ที่เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
ไปถึงร้อยล้านเลยรายได้
ใช่ค่ะ จากหลัก สิบ ล้านก็ไปสู่ร้อยล้าน แล้วก็ไป สามร้อย กว่าล้าน เกือบ สี่ร้อย ล้านเมื่อปีที่แล้ว
Outsource Contact Center เนี่ย
ค่ะ
อธิบายความหมายอันนี้หน่อยว่าทำอะไรบ้าง
ค่ะ จริงๆ Outsource Contact Center ก็จะมีหลายๆ part ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น Call Center Service นะคะ แล้วก็จะมี Telesale Call Center ก็คือการรับสาย การให้บริการลูกค้า การให้บริการข้อมูลหรือ Service ลูกค้า แล้วก็ใน part ของ Telesale ก็จะเป็นลักษณะของการโทรออกไปนะคะ เพื่อนำเสนอขายสินค้าจาก
อืม
ลูกค้าที่มีการว่าจ้างเรา
พี่เอ๋ครับตอนนี้ต้องบอกว่าโลกออนไลน์เราเห็นแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์เกิดขึ้นใหม่เต็มไปหมดเลยอันนี้คือค้าขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เช่น
ค่ะ จะมีทั้งทีวีและก็ออนไลน์ต้องทำควบคู่กันไปนะคะใช่
อ่า อ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ไม่ได้แค่ทีวีอย่างเดียว
ค่ะ
ถูกไหมฮะทีวีเหมือนกับว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เรานำเสนอสินค้าของทั้งของลูกค้าเห็นบอกว่ามีจะมีไลน์ผลิตสินค้าของตัวเองด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆ ตอนนี้เราก็เริ่มมี House Brand เป็นของตัวเองแล้ว
อ๋อเป็นสินค้าประเภทไหนครับพอบอกได้ไหมครับ
นะคะ เอ่อเป็นเกี่ยวกับการดูแลเส้นผม แล้วก็เป็นอาหารเสริม พวกไฟเบอร์
อืม อืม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 
และกาแฟ
แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยลูกค้าของเราเป็นใคร
ก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์ซะส่วนใหญ่
อืมอืม
นะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ใหญ่ๆที่อยู่ในตลาดตอนนี้ก็แทบจะทุกรายที่ใช้บริการเราอยู่
ทำไมเขาต้องมาใช้บริการของพี่เอเอออันนี้น่าสนใจ
คือจริงๆเราก็เป็นช่องทางในแง่ของการ service
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นช่องทางที่เพิ่มการขายให้กับลูกค้า ลูกค้าอาจจะมีช่องทางของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกที่เพิ่มขึ้นมา
เทลทูเทลเนี่ยที่จากยอดขายรายได้ต่างๆเนี่ย up ขึ้นมาเป็น digit อีกระดับหนึ่งเลยเนี่ยจากสิบเป็นร้อยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมีวิธีคิดกลยุทธ์ยังไงพี่เอ๋ช่วยเล่าให้เราฟัง
ค่ะ
เป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจหน่อยครับ
เรามองเห็นโอกาสว่าเราควรจะต้องมีช่องทางสื่อในการจัดจำหน่ายสินค้าของเราเองนะคะ ก็คือ Tel to Tel ที วี Shopping ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบของ High จี พี Free Airtime
อืม
นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าหลายๆคนแฮปปี้มาก เพราะเขาไม่ต้องมีความเสี่ยงเรื่องสื่อหรือเรื่องการจ้างคนการจัดส่ง ซึ่งการแบ่งรายได้กันก็จะเป็นลักษณะของ จี พี
อืม
ใช่ค่ะ
อธิบายขยายความหน่อยสมมติผมโตโต้ทำแก้วน้ำแบรนด์โตโต้อย่างนี้มาติดต่อพี่เอ๋
ค่ะ
คุณเอ๋ครับผมอยากให้แก้วน้ำของผมเนี่ยออกอากาศไปทั่วทีวีดิจิตอลเลยขั้นตอนเป็นยังไงฮะ
ขั้นตอนแรกเราก็คงต้องดูเรื่องของสินค้า
Product ก่อน
ใช่ค่ะ
อ่า
ต้องดูด้วยว่ามันไปทางช่องทาง ทีวีได้ด้วยหรือเปล่า หรือเหมาะกับช่องทางไหน
อ่า อ๋อโอเค
นะคะ เพราะว่าเรา ทำงาน
target target สินค้าเนี้ยมันตรงกับ
ใช
target ของทีวีไหมอ่าครับผม
่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าจะขายสินค้าตัวหนึ่งมันควรจะต้อง success
อืม
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องประเมินว่าสินค้าที่มีการนำเสนอมาเหมาะกับช่องทางไหน โอเค ถ้าเหมาะกับช่องทางที่เรามีอยู่ อันนี้เราก็ต้องมาคุยด้วยเรื่องของโปรโมชั่น
อืม
ซึ่งเราก็จะมีการ consult กับลูกค้า จากการที่เรามีสถิติหลังบ้านเพื่อช่วยในการวิเคราะห์สินค้าประเภทนี้โปรโมชั่นแบบไหนไปช่องทางไหนนะคะ แล้วก็จะใช้ใครเป็นคน talk ค่ะ
อืม พี่เอกคิดยังไงกับคำว่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้ต้องใช้ Data ไม่ใช่ความรู้สึก
สำคัญมากนะคะ เพราะว่า Data มันเป็นตัวที่จะบอกอะค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมี Data Backup มี Data Support พี่คิดว่ามันมีชัยไปกว่าครึ่ง
อืม
ดีกว่าไปคลำแล้วก็ใช้ความรู้สึก
ดีกว่าไปความรู้สึกมันน่าจะขายได้นะมันออกทีวีนะคนดูเยอะนะคนดูเป็นล้านเลยนะมันน่าจะขายได้แต่พี่เอ๋บอกก่อนเลยว่าถ้าสินค้าคุณ
อืม ค่ะไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
customer insight มาเนี่ยสินค้าอันเนี้ยไม่ตรงกับ target audience ของทีวียังไงก็ขายไม่ได้
ใช่ค่ะ
ต้องมา customize กันก่อน
ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่ได้คุยแค่ธุรกิจอย่างเดียวทราบมาว่าไม่ได้มายืนจุดนี้ง่ายๆเลยเหมือนกันต้องฝ่าฟันและสู้กันมาพอสมควร
ค่ะ อืม
ก่อนที่เราจะมาเป็นผู้บริหาร เทลทูเทล เนี่ย
ค่ะ
เราไต่เต้าชีวิตมาอย่างไร
จริงๆ พี่อยู่ในสายงาน Contact Center มาตลอดชีวิตเลยนะคะตั้งแต่แบบเรียนจบใหม่ๆ
อืม ครับ
ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานกับบริษัทที่เกี่ยวกับทางด้าน telecom
ซึ่งยุคนั้นก็ telecom กำลังบูมเป็นช่วงที่เปลี่ยน่ผ่านของจากโทรศัพท์บ้านมาเป็นโทรศัพท์ไร้สายเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตเริ่มเริ่มจะเริ่มมีแล้วก็เป็น
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
telecom เข้ามา
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตั้งแต่แบบว่า
อ่า
staff เลยนะคะ แล้วก็ก้าวเข้ามาอยู่ในบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับ Capital เกี่ยวกับบริษัทเงินทุนนะคะก็เริ่มเป็น
อืม อืม
team leader เป็น supervisor
อืม
แล้วก็ไปอยู่ตรงเป็นบริษัททางด้านโทรคมนาคม
อืม
อันดับหนึ่งของประเทศไทย
ใช้เวลานานไหมที่เราไต่เต้าขึ้นไปถึงเป็น leader ของบริษัท telecom ยักษ์ใหญ่ของประเทศแบบนี้
ก็ถ้าจาก staff ไปเป็น leader ไม่ได้ใช้เวลานานค่ะ สองปี
หูย
ค่ะ ใช่
โทษนะพี่ <laughs> พี่ทำยังไงฮะวิธีวิธีคิดการทำงานของเราทำยังไงตอนนั้น
คือ ค่ะก็ต้องมี responsibility นะคะความรับผิดชอบนะคะ
อืม
แล้วก็เราต้องศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆให้แม่นยำ
แล้วเส้นทางเติบโตมาวันนี้มันมากลายเป็นผู้บริหารหญิงของ เทลทูเทล
ค่ะ
ได้ยังไงอะพี่
จริงๆต้องขอบคุณโอกาสด้วยนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ ก็คือครอบครัวเองตระกูล ท่านประธานสมใจนึกเองตระกูล คุณเป๊กสัญชัย
อืม
พี่กี้สินีนาถที่ให้โอกาสเรานะคะ
อืม
ในการเข้ามาบริหารองค์กรแห่งนี้ด้วย
วิกฤตหนึ่งที่ผมเชื่อว่าในทุกธุรกิจจะต้องเจอ
ค่ะ
คือโควิด
ใช่ค่ะ
เทลทูเทล เจอวิกฤตอะไรยังไงบ้างพี่
มีพนักงานที่ติดโควิด อันนั้นไม่ได้ติดแค่พนักงาน ตัวเราเองก็ติดด้วยเหมือนกัน
พี่เอ๋ติดด้วย
แล้วก็ ใช่ค่ะ ก็คือในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนเลยด้วย ค่อนข้างรุนแรง
อืม
พอเราตรวจเจออีกวันหนึ่งสามีต้องไปตรวจด้วยเหมือนกัน
อืม
ก็ปรากฏว่าเขาก็ติดโควิดด้วยเหมือนกัน
ก็สามีติดโควิดด้วยเหมือนกันอืมอืม
ก็ รักษาด้วยกันที่โรงพยาบาล
คือตอนนั้นเนี่ยทุกคนติดโควิดแต่ว่าสิ่งที่ลำบากคือยังหาวัคซีนไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วตัวงานตัวอะไรมันก็ต้องแบบเบรกไว้เลยถูกต้องไหม
จริงๆมันก็ไม่ได้เบรกขนาดนั้นนะคะ
เออ
เพราะว่ายังไงมันก็ต้องรันต่อ
รันต่อเออ
ค่ะ คนที่อาจจะไม่ได้ติดโควิดในช่วงนั้นก็อาจจะต้องทุ่มเทมากขึ้นนะคะ
อืม
แต่ว่าอย่างตัวพี่เองเนี่ยก็นั่งมอนิเตอร์นั่งยังยังบริหารอยู่ก็เปลี่ยนเป็น
อืม อืม ติดโควิดแต่
work
บริหารอยู่ที่บนเตียง
ใช่ใช่ค่ะ work from hospital
โรงพยาบาล work from hospital
ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้มันก็เกิดจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ของชีวิตพี่เหมือนกัน
เห็นบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงมาก
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นพี่
จากการที่ติดโควิดทั้งพี่แล้วก็สามีนะคะ แล้วก็เชื้อมันลงปอดค่อนข้าง แรงมากนะคะ ก็ของพี่เองอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางโรงพยาบาลก็รักษาอย่างดีที่สุดนะคะ แต่ในเคสของแฟนเนี่ยเขาไม่ตอบสนองกับการรักษา แต่ก็เป็นอะไรที่ที่แปลกเหมือนกันนะคะ เขามักจะบอกเราเสมอค่ะว่าในช่วงที่รักษาอยู่ คือมีอะไร ขอให้เขารับไว้เองคนเดียว ขอให้เราหาย ถ้ามันจะเกิดอะไร ขอให้เขารับไว้คนเดียว
หมายความว่าเราไปรักษาเนี่ยก็อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันนั่นแหละ
โรงพยาบาลเดียวกันลง
อ่า
ไอ ซี ยู ก็อยู่ห้องเยื้องๆกันเลย
อ่าอยู่ห้องเยื้องๆกัน
ใช่ค่ะ ก็ยังโบกมือ
เออ
ยังทักทายกันผ่านกระจก
ก็คุยกันในช่วงระหว่างรักษาก็คงคิดว่ามันก็มีความหวังว่าคงจะหาย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ด้วยอาการเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ก็จนต้องมีการสอดท่อช่วยหายใจ แล้วก็ทำให้อาการเขาทรุดลงเรื่อยๆ ในขณะที่อาการเขาทรุดลง แต่ว่าเราอ่ะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เขาก็ มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ ในช่วงที่สอดท่อช่วยหายใจ นะคะ ก็จน ทำให้เขา เสียชีวิต
อืม ขอขอโทษด้วยที่มันผ่านมานานแล้วแต่ว่าพี่เอ๋เล่าด้วยแววตาที่ยังคิดถึงสามี
ใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้างขอขออนุญาตนะ
การ ผ่านมาจากจุดนั้นจริงๆมันยากนะคะกว่าจะที่ที่เราจะ settle อะไรต่างๆได้แต่เราต้องตั้งสติให้เร็วที่สุดเพราะเรามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่รออยู่ มีพนักงานที่รออยู่ไหนจะครอบครัวเราด้วยคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นห่วงเราถ้าเรายังจมกับกองทุกข์แล้วคนที่เหลือล่ะณตอนนั้นเราก็ได้ธรรมะนี่แหละค่ะที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวและทำให้เรามีสติมากขึ้น จากการสูญเสียสามีมันก็ทำให้เราเห็นสัจธรรมชีวิตมากขึ้นได้มีมรณานุสติและก็ได้หันมาใส่ใจ
อืม
ให้เวลากับคนในครอบครัวมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราก็จะขาดการ
อืม
balance จะทุ่มกับงานซะเยอะ
อืมพี่เอพูดคำว่ามรณานุสตินี่ผมสนใจเลยเพราะว่าเป็นเป็นคำที่คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยได้พูดมรณานุสติของพี่ที่เกิดขึ้นในช่วงที่สูญเสียสามีคืออะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ คือเราต้องไม่ลืมเรื่องความตาย ไม่ใช้ชีวิตแบบประมาทในวันหนึ่งเราทุกคนจะต้องเจอกับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราต้องดำเนินชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ทำวันนี้ให้เป็นเหมือนวันสุดท้ายที่เราจะมีชีวิตอยู่ และมันก็ยังมีอีกวิกฤตหนึ่ง
คือ
เมื่อปีที่แล้วพี่ตรวจพบว่าพี่เป็นมะเร็ง คือเรารู้จักโรคนี้แต่ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาทำความรู้จักกับเราด้วย <laughs> ใช่ค่ะก็ตรวจพบมะเร็งแล้วก็ผ่าตัดแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการรักษาอยู่ก็ยังต้องฉีดยาทุกสามเดือน
แวบแรกที่เรารู้ว่าเราเป็นมะเร็ง มีมะเร็งมาอยู่ในร่างกายเราเป็นเพื่อนเรารู้สึกยังไงฮะ
แวบแรกรู้สึกตกใจเป็นธรรมดานะคะแต่ก็นั่นแหละด้วยธรรมะก็ต้องตั้งสติแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเราจะรักษายังไงแล้วก็คิดในเชิงบวกว่าเรายังโชคดีนะที่เราก็รู้เร็วแล้วก็เราก็ยังมีช่องทางในการรักษา
อืม อืม
แต่ตรงนี้เองนะคะทั้งสองวิกฤตเนี้ยเราก็กลับมามองถึงตัวเองด้วยว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ด้วยคือมันจะต้อง balance ไปด้วยกันที่ผ่านมาเรามีการใช้ชีวิตแบบไหนหนักหน่วงยังไงมันก็เลยทำให้อาจจะส่งผลต่อสุขภาพด้วยได้ถ้าสุขภาพไม่ดีงานมันก็ไม่ดี
ทีนี้เห็นบอกว่าทำงานมาเนี่ยความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้คุยไปแล้วก็คือการได้ดูแลน้องๆทีมงานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชีวิต
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือรางวัลที่ได้รับกับตัวพี่เอ๋เองกับธุรกิจของพี่เอ๋เองมีรางวัลอะไรที่เรารู้สึกว่าโหยเนี่ยคือความภาคภูมิใจของฉันที่ฉันตั้งใจทำงานมา
อืม ค่ะ ค่ะ เอ่อ บริษัท เทล ทู เทล เราทำงานโดยที่ควบคู่กับการที่ทำสาธารณประโยชน์ไปในตัวด้วย
อืมครับ
นะคะ อย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่เกิดโควิดระบาดหนักๆ เทล ทู เทล เองก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือสายด่วน หนึ่งหกหกแปด ของกรมการแพทย์
อืม
นะคะ ที่ ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดให้เข้าถึงการรักษาให้ได้รับเตียงในการรักษา อาจจะเห็นข่าวอยู่บ้างที่เขาจะมีคู่สายต่างๆไม่เพียงพอ
สายไม่พอเพราะคนโทรไป
ถูกต้อง
เยอะอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เราก็เลยจัดสรรพกำลังทั้งคนทั้งคู่สายจัดเต็มเลยนะคะ เพื่อที่จะไป service ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเราก็มีการจัดคอนเสิร์ตต่างๆนะคะ เพื่อที่จะนำรายได้ไปมอบให้องค์กรการกุศลต่างๆรวมถึงแม้กระทั่งการจัดจำหน่ายสินค้าผ่าน
อืม
เทล ทู เทล ที วี Shopping เอง นำรายได้ส่วนหนึ่งด้วยนำไปมอบให้กับสมาคมคนสายตาเลือนลางประเทศไทย
ที่ขายสินค้ากับพี่เอชายา
ค่ะ
แล้วเงินส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือสังคมด้วยเล่าตรงนี้ให้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรามองว่า partner เราเองอะค่ะ ก็เป็นสายบุญด้วยเหมือนกัน
<laughs> อืมอืม
ก็น่าจะเห็นด้วยกับการทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ แล้ว เอ่อ สมาคมคนสายตาเลือนลางประเทศไทยก็ relate กับ Product ด้วย
อืม
เราเลยมองว่าทั้ง Product เองเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปสนับสนุนได้ด้วย รวมถึงเงินที่จะเอาไปช่วยเหลือในการทำกิจกรรมต่างๆของสมาคม
อืม
ค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์กับเขา
คุณเอ๋เป็นคนที่เอื้อเฟื้อและดูแลเอาใจใส่ลูกน้อง
อืม
ทุกคน
อืม
เราได้ไปสัมผัสเราถึงได้รู้ว่าอ๋อพอผู้บริหารเป็นแบบนี้ทุกคนทำงานก็เลย happy พอหมดเนื้องานเนาะ
ค่ะ
คุณเอ๋ครับเราไปทำบุญที่ไหนกันดีพี่เอไปทำบุญที่นู่นกันดีไหมที่นี่ไหมอะไรเงี้ยครับเราก็ไปกันแล้วก็สายบุญกันพอได้มาทำงานแล้วเนี่ยทำไมเป็นบุญมันนึกในใจจริงๆนะว่าเป็นบุญของพี่จังที่ได้มาเจอคนดีๆกัลยาณมิตรที่ดี
เป็นบุญของเอ๋ด้วยเช่นกันค่ะ
โดยเฉพาะพี่ เนี่ยเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราเราเราทำบุญกันแล้วก็ทำไปทำมาเดี๋ยวเราจะบวชกันแล้วนะครับ
ฟังมาจนถึงตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมพูดได้ไหมว่าเรามองคุณค่าที่คืนกลับสังคมมากพอๆกับผลประกอบการหรือว่าการเติบโตของบริษัทเลย
ใช่ค่ะ จริงๆเรามอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ
เป็นแนวคิดที่เรายึดถือมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงวันนี้พี่เอ๋มองความสำเร็จของตัวเองมองความสำเร็จของ เทล ทู เทล คืออะไรครับพี่
มันยังไม่มีที่สิ้นสุด
ความสำเร็จไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ค่ะ
มันต้องไปต่อ
ถูกต้องค่ะ และทุกความสำเร็จพี่มองว่ามันมีเรื่องเล่าเสมอ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้ นั่นคือบันไดขั้นแรกของความสำเร็จ
มี work life balance บ้างไหมฮะ
ก็พยายามอยู่
หรือว่าเป็น
<laughs> นะคะ
work ไร้ balance อย่างนี้เหรอฮะ
เอ่อไร้ balance
ไร้ balance เลยใช่ไหม
ตอนตอนนี้เริ่มมี balance แล้วค่ะ
เริ่ม balance ละ
อย่างที่บอกคือเราก็กลัวเดี๋ยวสุขภาพเราจะแย่แล้วกลายเป็นว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรตามมา
ช่วงนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างปีนี้
จากผลประกอบการนะคะในไตรมาสแรกก็เกินกว่าเป้าที่เราตั้งไว้ จากปีที่แล้วจบไปที่ สามร้อยหกสิบ ล้าน เชื่อว่าปีนี้จะทะลุเกิน ห้าร้อย ล้านค่ะ
โอ้โหแค่ไตรมาสแรกของปีนี้เหรอครับ
ไตรมาสแรกของปีนี้จะเท่ากับปีที่แล้วทั้งปีละ
สมมติว่าถ้าวันนี้คุณผู้ชมที่ได้ดูคลิปนี้หรือว่าได้เห็นทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดมีสินค้ามีแบรนด์ของตัวเองอยากจะมาปรึกษาเราสามารถไปติดต่อพี่เอหรือว่าทาง เทล ทู เทล ได้ทางช่องทางไหนบ้างครับพี่ตอนนี้
ก็คือจากช่องทางเว็บไซต์ของ เทล ทู เทล ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีทางด้าน ไลน์ แอด
อืมเทล
ค่ะ
ทู เทล เหมือนกัน
Tel at Tel to Tell ใช่ค่ะ
at Tel to Tell นะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยอยู่ในธุรกิจ
ค่ะ
outsource call center เยอะมากแล้วช่วงนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของเกี่ยวกับแก๊ง call center ครับพี่
อือฮึ
ผมคิดว่าพี่เอ๋เนี่ยน่าจะให้คำเตือนกับคุณผู้ชม
พี่ว่าตอนนี้มันก็คือมีแอปพลิเคชันช่วยสกรีนได้นะคะ ในการที่เราจะเลือกรับสายไหนนะคะ
อืม
อย่างเช่นแอป Who Call
อ๋อ
เป็นต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้เราสกรีนได้ว่าอันนี้เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า แต่ทางที่ดีที่สุดเบอร์ที่เราไม่ได้เมมไว้อะค่ะ
อืม
ก็อาจจะต้องดูให้ชัดเจนนะคะว่าว่ามันเป็นเบอร์จากที่ไหน
รูปแบบของ call center เนี่ยบทสนทนาเนี่ยมันจะเป็นแพทเทิร์นที่คล้ายๆกันแชร์ได้ไหมครับว่าเอ๊ะเราสังเกตยังไง
ถ้าเขาต้องการข้อมูลส่วนตัวของเราอะค่ะ สมมุติว่าเป็นจากธนาคาร คือเขาควรจะต้องมีข้อมูลของเราอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้มาเปิดเผยหรือบอกเรา
อืม
นะคะ
เพราะข้อมูลของเราเนี่ยเป็นความลับ
ถูกต้องค่ะ
ธนาคารเปิดเผยไม่ได้แน่นอน
ใช่ ก็อาจจะต้องใช้สติ แล้วก็วิเคราะห์
นิดนึง
โจทย์ที่เขาถามมานิดนึง
ขอบคุณมากที่ทำธุรกิจดีๆแบบนี้นะครับแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้นะพี่นะ
ขอบคุณ อืม
รายการเรามันจะมีกิมมิคอันนี้ครับพี่เป็นสมุด Lesson Book เราอยากให้พี่เอ๋เนี่ยเลือกมาหนึ่งอารมณ์แล้วให้แชร์ lesson หรือว่าบทเรียนเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนั้นที่เราประสบพบมาอยากให้พี่เอ๋ดาเรศเนี่ยช่วยแชร์บทเรียนเกี่ยวกับอารมณ์ ความรู้สึกขอบคุณ
คือพี่อยากจะขอบคุณครอบครัวเองตระกูลนะคะที่ให้โอกาสพี่ในการเข้ามาบริหารองค์กรแห่งนี้และให้ความเชื่อมั่นในการที่จะให้พี่มาบริหารองค์กรแห่งนี้จนมีวันนี้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพันธมิตรลูกค้าทุกรายที่ให้ความไว้วางใจใช้บริการนะคะขอบคุณพนักงานทุกส่วนงานของบริษัทที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้มันมาถึงจุดนี้นะคะขอบคุณครอบครัว ญาติมิตรที่เป็นเหมือนลมใต้ปีกในวันที่เราท้อแท้หรือต้องการกำลังใจสุดท้ายก็ต้องขอบคุณสามีของเรา แม้เขาจะไม่อยู่แล้วความรักที่เขามีให้เรานั้นนะคะมันเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตให้เรา ได้เป็นอย่างดีจนจบจนลมหายใจสุดท้ายของเรา
โตโต้อยากจะขอขอบคุณอีกคนหนึ่งได้ไหมฮะขอบคุณคุณเอ๋ดาเรศ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณคุณเอ๋ดาเรศนะครับที่มานั่งแล้วก็มาแชร์บทเรียน ความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานของคุณเอ๋ดาเรศได้พิสูจน์แล้วกับตัวเลขผลประกอบการธุรกิจระดับร้อยล้าน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้จากคุณเอ๋ก็คือพลังงานบวก นึกคุณที่คุณ ได้รับในชีวิตและทำโอกาสนั้นอย่าง เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับพวกเรา นะครับและผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับ วันนี้ ครับ